ชัยอารีชี้ภัยที่มองไม่เห็น มองตำรวจมือปราบในอดีต
มองตำรวจมือปราบในอดีต
ย้อนอดีตไปยุคตำรวจอยู่ภายใต้อุ้งอำนาจมหาดไทย อธิบดีคือหัวโขนในสำนักงานที่ถูกครอบไว้ด้วยระบบการเมืองในแนวบริหารแบบกระจายอำนาจหลวมๆซ่อนเอาไว้ บริบทในสายงานจึงนำการปกครองเดินคู่กับการปราบปรามในแต่ละจังหวัดอย่างมีเอกภาพ สารวัตรใหญ่กับนายอำเภอเป็นพระเอกในจังหวัดนั้นๆ ส่วนทีมงานคือทีมของพระรองระดับปลัดสารวัตรห้อยท้ายแอบเอาไว้กับอำนาจ ถ้าทั้งสองฝ่ายอำนาจวางแผนงานร่วมกันปราบปรามอย่างเด็ดขาดจริงจัง ประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆ ต่างก็มีความสงบสุขเสมอหน้าเท่าเทียมกันได้ระดับหนึ่ง ผู้ร้ายอาชญากรรม ลักวิ่งชิงทรัพย์ โจรสายอิทธิพลเข้ามาทางไหนก็หนีไม่พ้นตำรวจมือปราบที่ถูกเลือกเข้ามาใช้งานจากฝ่ายตำรวจหรือฝ่ายปกครอง แฝงตัวอยู่กับชาวบ้าน ทำไร่ทำนาอยู่ด้วยกัน โจรที่ไหนมันจะหนีพ้นหรือครับ อดีตของตำรวจอยู่ในพื้นที่อีสาน หลายนายโตจากผลงานที่ประชาชนมองเห็น เขามีความสุขกันทั่วหน้า เมื่อได้ร่วมงานกับตำรวจของประชาชน นายอำเภอคือขวัญใจของพวกเขานายตำรวจโตขึ้นมาอย่างมีศักดิ์ศรีอันสูงส่ง จนได้รับการเชิดชูเป็นอินทรีอีสาน
อินทรีอีสาน
ได้ยศตำแหน่งสูงสุดในเวลาก้าวหน้าพลตำรวจเอก ในบั้นปลายชีวิตของท่านไม่มีใครมาชี้หน้าด่าหาความในช่องทางไหนได้เลย ท่านผู้นั้นคือพลตำรวจเอกบุญทินวงศ์รักมิตรครับ ถามว่ามีนายตำรวจรุ่นหลังเดินตามล่าหาความดีในตำแหน่งนี้มีไหมมีครับ อีสานในอดีตนั้น แผ่นดินแห้งแล้งแตกระแหง คือมรดกของประชาชน ยังเกิดความขัดแย้งแตกแยก ขึ้นเขาเข้าป่า ตั้งฐานสู้รบตามภูกันมายาวนาน โจรผู้ร้ายก็ชุกชุม ปล้น ฆ่า ลักวัวลักควายชาวบ้าน เดือดร้อนไปทั่วหัวระแหง โดยเฉพาะเจาะจงในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี กรมตำรวจได้ส่งร้อยตำรวจเอกหนุ่มไฟแรง โด่งดังติดอันดับมือปราบเข้ามารับตำแหน่งสารวัตรปราบปรามครับ ชื่อร้อยตำรวจเอกประชาพรหมนอก
ร้อยตำรวจเอกประชาพรหมนอก
อดีตอธิบดีกรมตำรวจ อดีตรัฐมนตรีแรงงาน อดีตรัฐมนตรียุติธรรม ปัจจุบันกำลังถูกสังคมจับตามอง สงสัยไปมีหลานเขยเป็นหัวหน้าแก๊งจีนสีเทา เกี่ยวข้องกับธุรกิจเถื่อนผิดกฎหมายกับอีกหลายกระทงได้ยังไง จริงหรือไม่
จริงหรือไม่
เดินตามผมไปตรวจสอบดูครับ ชัยอารี สืบจากข่าวรายงาน